ทุกคนดอกป๊อปปี้ข่อยยังมีดอกบานอยู่นะคะ ดอกสีเหลืองนี่ก็หอมหอมค่ะทุกคน เหลือแค่นี้ละค่ะดอกไม้ วันนี้ก็ ดอกไม้ Höst coming แล้วนะคะ นั่นแหละ ค่ะทุกคนปีนี้ว่าหลายนะคะ เพราะว่าค่อยเอาดินมาถมตรงกลาง ปลูกทานตะวัน ดอกกันเลย ว่าหลาย
Nu är alla blommor på kanten. Nu behöver inte vattna. Ja. You look at this. Bönor. Bara blommor hela tiden.
Ja, de kommer.
Tror du? Du måste sätta nya pinnar.
Ja.
Ja, men det kan gå till samma plats. Ja, här är kaffe.
ทุกคน เมื่อนี้ข่อย
Det
อาการดีนะคะข่อยก็เลยชวนพ่อใหญ่
här är kaffebord.
เข้าป่าค่ะทุกคน เบิ่งดูว่า ข่อยสิพ้อเห็ดจักดอกบ่ข่อยเห็น เพื่อนๆเขาเก็บเห็ดวืนๆอยู่ เดี๋ยวข่อยพ้อก่อนนะคะข่อยจังค่อยจะ ถ่าย ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ
Many people running here.
I never have had
Okay.
before, yes, but not now.
If you go out one week ago, you can take the hair in.
Yeah, one week ago when I
Ja.
um spring hair.
I tell you now, other people coming. Tindra and alla.
ทุกคนจำได้บ่ว่าข่อยมาแลนรอบสุดท้ายข่อยพ้อเห็ดสองดอก เบิ่งดูว่าจะมีคนเก็บเห็ดข่อยบ่ อันนี้มันเห็ดอีหยังนี่ทุกคนเนี่ย มันเป็นเห็ดกินดอก นั่นแหละ
Först grässmappar kommer och sen kommer fina på.
อันนี้ first hair อันนี้ที่โอ้ย ทุกคนข่อยเห็นเห็ด
What?
นี่
Them too small.
Not too small ทิตา stora ทุกคนเบิ่งนี่
What the bun?
โอ้ย โอ้ยข่อยท่านได้ใส่ถุงมือทุกคนอ่ะ บ่ฟ้าวใส่ดอกนี่ เดี๋ยวเก็บซะก่อนนะคะ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น ฮะนั่นเห็นบ่ทุกคน ได้เก็บอีหลี นี่แหละ เห็ดข้างทางได้เนี่ยยังทันได้เข้าไปข้างใน มื้อนี้ พ่อใหญ่มันนำให้เราพายางไปไกลในจักหน่อย ท่านแม่นข่อยมีกำลัง แต่ว่ามื้อนี้ข่อยสดชื่นขึ้นหลายค่ะทุกคน ไปบ่วินนะคะ นี่ค่ะทุกคนเนี่ย แล้วว่าปีหน้าไปภาคเหนือว่าซั่นอย่ามาเว้าหลาย ไปเฮ็ดหยังภาคเหนือค่าน้ำมันก็แพง
I think it's one här också. Ja, ser du?
โอเค I can look เบิ่งค่ะทุกคนตะปอตะแปะ
Finns bara vatten.
สิอันนี้
Mm. Det, det, det gror vid vägen because vatten kommer här, sen rinner vatten så.
อ๋อ titta. อันนี้อวบดีค่ะทุกคน
Det är med också förut.
อ๋อ precis
Ja, nu ser jag ingen alls.
อืม นี่แหละค่ะทุกคน มีหน่อยก็เก็บตามหน่อยนั่นแหละ <laughs> ก็จะเอาไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ
Ja.
ทุกคนเบิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ฝนตกมาแห้งเบิ่ง
Det,
ถนน
det är väl därför den amerikanska
นะคะถนนก็จะมี
stället.
รอยอ่าน้ำผ่าน
Inget jättefint ställe på det.
ค่ะ ป้าเข้าไปมองนี้ก่อนนะคะ
Det blir så knappt världen.
อุ้ย
Nej, det
ทุกคน เห็ดอีหยังนี่ เห็ดเบียร์ติอืม
Jag går ut och går här i skogen. Ja, jag förstår det. Det är ett tag sedan nu.
เบียร์ฝรั่งหลานชายแล้วโทรมาเล่นน้ำ
Ja, men det var ju Ullared, men du handlade inget där.
มื้อนี้วันเสาร์ ข่อยมื้อนี้ข่อยทำงานค่ะทุกคนข่อยอาการดีข่อยก็เลยตอบ เซเซหยอไปค่ะก็เลยได้ทำงาน สี่โมงแลงเลิกอะ สามทุ่มครึ่ง อุ้ย เอาพ่อใหญ่ฝรั่งไปใส่นี่ มาหันก็ยางน้ำก้นมา ทุกคนเห็ดที่หมองมันเคยเกิดมันยังว่าเกิดเลยค่ะ เพราะว่าฝนหวงหวงก็ตกมาซ้อมเบิง นี่มันเคยเกิดหลายๆ เดี๋ยวเข้าไปพี่ก่อน อันนี้ ฮะไปทางใดแล้ว เฮ้ยทุกคน เห็ดทางนี้ยังบ่ทันได้เกิดดอก มึงดู แปนแปนเลย อ๋อพ่อใหญ่ฝรั่งหายไปใส่ ทุกคน อ่า น้องๆที่ไปเก็บอ่าบลูเบอร์รี่นะเขาพากันเก็บได้เยอะมากแล้วนะคะ แต่ว่าข่อยน่ะยังยังบ่ทันได้เข้าป่าบลูเบอร์รี่อีกนะคะ เพราะว่าข่อยมีอาการนะวิงเวียนศีรษะแล้วก็เมื่อย เมื่อยอยู่คือยังทันได้หายดีนะคะ แม่นบ่หายดีก็อาจจะไปเก็บได้เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าคันเฮาไปแล้วกลับมาสิป่วยตื่มจั่งซี้นะคะข่อยก็เลยรอก่อน รอว่าให้ ให้อาการนะดีขึ้น คักๆก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะก็มีแต่กินยาวิตามินแล้วก็พักผ่อนกินข้าวแล้วก็นอนนะคะทุกคน <laughs> ก็บ่แม่นว่าจะนอนหลับเด้ก็นอนบ่ค่อยหลับดอกก็เบิ่งข่าวสถานการณ์บ้านเฮานะคะ อ่ะ นะคะก็บ่อยากเว้าเรื่องสถานการณ์บ้านเฮานะคะเพราะว่า อ่ามัน อันนี้ใจนะคะทุกคนนั่นแหละ อันนี้ อ้าวแล้วยางไปทางใดแล้วพ่อใหญ่อันนี้ เฮ้ย ทุกคนข่อยมาไกลเติบแน่แล้วเด้แต่ว่าพ่อใหญ่แหม่แล้วคือพ่อย่างน้ำก้นข่อย ตอนแรกก็ย่างนำก้นคุยกับหลานสายโทรศัพท์มาอยู่วันนี้ เงียบหายไปใส่ เฮ้ยมันทันได้เกิดดอกทุกคน พุ่นละ เดือนหน้าพุ่นละซ้อมเบิ่งอยู่แถวนี้ มึงเด้อหม่องมันเคยเกิดหลายๆเด้เนี่ยทุกคนเนี่ย นี่แหละหม่องมันเคยเกิดกับบ่มี อืม หม่องมันเคยเกิดหลายๆก็จะอยู่ติดทางค่ะ อยู่ข้างในน่ะมันบ่เกิดหลายดอก แถวนี้ แต่ว่าหม่องอื่นอาจจะหลายแต่ว่าอยู่หม่องข่อยอยู่นี่มันจะเกิดนำทาง <laughs> โอ้ยทุกคนพ่อใหญ่บ่ย่างมา เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อนว่าเราไปทางใด ทุกคนเบิ่งหาร้อนหม่องนี่ หน่วยใหญ่ๆ มาเก็บเห็ดก็สิได้หาร้อนกลับบ้านติ เบิ่งค่ะทุกคนนะบักใหญ่เลย ทุกคนพุ่นแหม พุ่นแหม หลายหลายพุ่นน่ะ แม่นเบิดเด้อค่ะเนี่ย ทุกคนพุ่นน่ะได้ยินเสียง มาแล้วเราย่างไปพูนทางพุ่นเราบ่ย่างมานำข่อย คุยกับหลานชาย เฮ้ย มาบัดนี้เรามาเก็บหาร้อน ปะค่ะทุกคนมื้อนี้ ได้สองสามดอกแค่นี้แหละ
Ja.
<laughs> เอาไว้จะทอดใส่ไข่
Jag spricker på skolan.
กินนะคะ ได้นิดนิดหน่อยๆ
Sida. Mm.
มันทันได้ถึงเวลาออกค่ะป่า นี่มันจะออกช้า
Ja, det borde ju vara bättre så
กว่าทุกป่าเลย
mycket behöver jag då en del mat, matsked.
หม่องที่เคยออก หลายๆก็ยังบ่ทันได้ออกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้กินห้าร้อนจนว่าจุกจนได้อิ่มพุ่นละ
Ligger
<laughs> นะคะ
Men det är bättre att ha lite för mycket.
ทุกคนช่วงนี้ข่อยกินข้าวได้แล้วเด้ตั้งแต่ พุธพฤหัสศุกร์สาม มื้อ
Sen kan du röra ihop det där på
มื้อนี้วันเสาร์นะคะ
vanlig tekopp.
อ่า คือพ่อใหญ่น่ะเราไปซื้อ
Så, så sköljer du av det sen.
ปลาทูรมควันนะคะมาให้ข่อย แซ่บแซ่บทุกคนนั่นแหละ
Det går också.
ข่อยก็เลยกินได้หลายนะคะ
Vätskan rinner runt.
แล้วที่นี่เมื่อเมื่อคืนนี่ข่อยขั่วไข่ใส่ผักชี ใส่ยอดอ่า เอ่อใส่ถั่ว ถั่วลันเต่ากับถั่วแขกนะคะ แล้วก็เด็ดยอดบวบๆมาใส่น้ำค่ะทุกคน แซ่บแซ่บ นั่นแหละคันข่อยกินอาหารแบบอาหารอีสานนักเสียข่อยก็จะกินได้หลายนะคะ แต่ยามเช้าข่อยก็ กินอ่าต้ม
Kan man ju tänka sig att du har fem timmar så är det hårt.
ต้มข้าว โจก อ่า อิหยังก็ อ่า ทุกคนข่อยเป็นคนน่ะ ลืมไวไว
Ja,
หรือว่าข่อยจะเป็นอัลไซเมอร์
<laughs>
<laughs> จำอิหยังก็บ่ได้ <laughs> จำชื่ออันนั้นอันนี้ก็บ่ได้เด้อทุกคน นั่นแหละ
Nej, det
เฒ่าแล้วเฒ่าเลย
ja, nej, det är så.
นั่นแหละค่ะ
Faktiskt viktigast att det är rent under den här. Och så kan du scrolla med den lösvikt.
ทุกคนถ้าร่างกายเราอ่าบ่แข็งแรงถ้า เราป่วยหรือ
Du har ingen broms
อ่าบ่สบายในร่างกายเราเราก็บ่อยากเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
nära.
แม่นบ่ทุกคนเป็นคือข่อยบ่
Och sen tar det
ตามจริงนะช่วงนี้นะข้อยก็จะไปหาเก็บบลูเบอร์รี่ทุกปีนะคะเก็บมาส่งลูกค้า แต่ปีนี้นะ บ่มีกำลังวังชามีแต่วินแต่เวียนนะคะ ถ้าเฮาไปเฮาอาจจะเป็นตืมอหย่างซี่ก็ได้นะคะ นั่นแหละก็เลยต้อง พักผ่อนรอให้ ร่างกายกลับมาเป็นปกติก่อนจั่งซี้นะคะจั่งค่อยจะไปเก็บ
Jag vet inte.
ก็อยากได้เงินอยู่ค่ะบ่แม่นว่าบ่อยากได้เด้ <laughs> นะคะ แต่ว่าถ้าร่างกายเราบ่พร้อมจั่งซี้ มันก็สิเฮ็ดให้เราน่ะป่วยตื่มไป อีกจั่งซี้นะคะ
Annars finns det små flaskor på
นั่นแหละ
Ica tror jag. Nej, där finns väl inget. Nej, då går inte mamma.
บางครั้งนะเวลาป่วยคักๆแล้วนะ ก็คิดอยู่เดะว่า อ่ามีเงิน ก็บ่มีความหมายจั่งซี้นะคะทุกคน ถ้าร่างกายเราบ่แข็งแรงจั่งซี้ นั่นแหละพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ เลาแฮ่งว่าให้ข้อยแต่เรื่องว่า อ่า ข้อยอั่น
Var ju ingenting.
อ่าห่วงตั้งแต่เรื่องหาเงินหาหยัง บ่ห่วงสุขภาพเจ้าของจั่งซี้นะคะเพราะว่าข้อย อ่าชวนเลาไปเก็บบลูเบอร์รี่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตั้งแต่บ่แม่นอาทิตย์ที่แล้ว เออหว่างข้อยที่ข้อยมีอาการดีขึ้นแหน่เลาก็เลยบอกว่า บ่อยากให้ข้อยไป แม่นเธออั่น เก็บอ่าบลูเบอร์รี่มาขายได้เงินแล้วร่างกายเธอน่ะก็สิทรุด แล้วสิมีประโยชน์อิหยังอิหยังซี้นะคะทุกคน นั่นแหละข้อยก็เลยต้อง ต้องรอให้สุขภาพดีก่อนจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ <laughs> อะ
Tog du hem? Tittade av lite hallon. Ja. Taberkap F C, det var a long time ago. But I'm still alive.
สวัสดีครับ เอฟ ซี โดนแล้วที่ไม่ได้เจอกัน แต่ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ว่าสั่งค่ะทุกคน
Ja. <clears throat>
นี่แหละ <laughs> ตะลิดตนข่อยบาทุก คน
But you feel very trött.
อ่าแล้วบอกว่า อ่า เมื่อยค่ะ นะคะแล้วก็เมื่อยคือกัน แล้วก็มีอาการนะทั้งเราเจ็บเข่าพร้อมค่ะทุกคน แล้วก็เป็นไส้เลื่อนพร้อม เวลาเราย่างเราก็จะ อ่าย่างไกลจั่งซี้เราก็จะโกยขึ้นมานะคะ ก็เป็นตะลิโตนค่ะทุกคน ให้เอาคนป่วยอยู่นำกัน <laughs> นั่นแหละ
Mm.
นะคะ
Mm.
Titta här det kan vara lite hallon.
Mm. Vi kan looking slå
มันมีความรู้สึกคือจั่งเราน่ะ
Det var ju några
อ่า หายใจบ่เต็มปอด หายใจบ่อิ่มจั่งซี้น่ะค่ะ ขนาดข้อยก่อนข้อยสิป่วยข้อยออกกำลังกายทุกมื้อเดะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็ออกบ้าง เวลาที่ อ่าบ่วินจั่งซี้น่ะค่ะ คันวินน่ะก็จะ อ่ามื้อใดที่วินก็บ่ก็บ่ออก นั่นล่ะค่ะ <laughs> น้องไก่ก็เมื่อตอนช่วงนี้ก็ไข่มื้อละสี่ฟองแล้วนะคะช่วงวันหันไข่มื้อละสองวันนี้ก็เป็นมื้อละสี่ไข่มื้อละสี่นี่มาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ลมแล้วค่ะทุกคนเหมือนฝนจะตกแต่ว่าคงจะบ่ตกดอก สี่โมงแลงข่อยก็จะไปทำงานนะคะ ตามจริงนะเขาส่งข้อความมาทุกมื้อค่ะทุกคนแต่ว่าข่อยก็ตอบแน่ไปแน่นี่ก็คือ อ่า no นั่นแหละค่ะภาษาสวีเดนเขาว่าแหน่แหน่ เพราะว่าข่อยบ่มีกำลังแต่มื้อนี้ข่อยทรงสิมีกำลังข่อยก็เลยจะ ไปนะคะเลิกงาน อ่าสามทุ่มครึ่งนะคะมื้อนี้ทำแค่ห้าชั่วโมง ทุกคนต้นทานตะวันนี่ข่อยปลูกที่โพดนะคะ ปลูกหนาโพด